จบไปแล้วจ้า
จบไปแล้ว
กับสามสี่นะคะทุกคน
โอ้ยมีแมวเสียงแมวมาปวดบ้างนะทุกคน
ทุกคนต้องขออภัยปีโป้แบบว่า
จะเอามันมาโชว์ให้ดูมันก็วิ่งหนี
ชวนอยากชวนเล่นทุกคน คือนั่งมองหน้าอยู่ในครัวแล้วก็ร้อง
มันกรี๊ดจากในครัว
ใช่ แล้วก็ร้องนะคะนึกว่าเป็นอะไรตอนแรก
พอมันไปก็วิ่งเล่น
ใช่ แต่แค่อยากชวนเล่นเฉยๆนะคะทุกคน
ใช่
มา
มากันที่ อี พี สาม อีพีสี่
สามสี่ก็คือ อี พีสามเนี่ย
ก็เขิน
ก็เป็น feel แบบว่าเขาต้องเขาเรียกว่าอะไรตัวจบจากการที่เมาไม้ตื่นเช้ามาก็ไปโรงไปเรียนอะไรอย่างนี้เนาะนั่นแหละมันก็มีความแบบเขินๆนิดนึงเกิดขึ้น
อืม ทำหน้าที่เออแล้วก็กลับมาทำหน้าที่เบฟเหมือนเดิม
ใช่ แต่การที่ใช้เป็นเบสเนี่ยก็คือยังไงอยากใช้เวลาร่วมกับเขา
ใช
หรือว่ายังไง
่ สายตาภูมิคือมันมันมันดูแบบไปแล้วอ่ะการกระทงกระทำอะไรอย่างเงี้ยเลยทำให้คิดว่าเอ๊ะ
ทุกคนคือ ถูก ไปรับ ไปรับไปส่งเก่งมากงงมากเบสแบบใด
เออไม่เรียนทางผ่านทุกทุกทั่วประเทศไทยทั่วกรุงเทพ
ใช่ มารับถึงหน้าคณะ
เออ แล้วรู้เวลาด้วยนะ
เบสแบบใด รู้ว่าเขาจะเลิกตอนไหนอยู่ยังไงอะไรก็คือมา
ใช่ มาแบบตรงเวลามาก
แต่อย่าแกล้งเขาเข้าใจไหม
แกล้งแรงไปแล้วอันเนี้ย
เออ แล้วคือตัวเองกลับไปนอนไงประเด็นคือแบบ
เออ ตัวเองแบบห่มผ้านอนปล่อยให้เขาร่อนะ
ใช เขายังนั่งอยู่ที่ห้างจนห้างปิดนะทุกคน
จริง
ก็สมควรที่จะต้องโดนโกรธนะ
ที่เขาจะโกรธนะคะ
อันนี้เป็นเรื่องแบบ make sense ใน สำหรับเรามากที่แบบเออโกรธแล้วก็แบบ
make sense เลย จริง
ไม่ขอโทษจริง คือตอนแรกแบบเป็นไรอีกแล้วอ่ะภูมิ
เป็นไรอีกแล้วภูมิน่ะชอบแกล้งแรง
เออ ก็คือแบบแม่น้องพิมจะไม่ยกให้นะคะไม่ยกลูกให้นะคะ
ๆจริง
เพราะว่า
อย่ามาทำรับส่ง
ถูกต้องแบบจะมาแกล้งแล้วก็ทำให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจ
ใช่ ทำให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจ
เออ มันไม่ได้นะคะทุกคน
ถูกต้อง
นั่นแหละจนแบบเออนางก็จะต้องแบบรู้แล้วว่าเขาโกรธจริงเนาะ
กดจริง
เออแบบ เออมันแบบให้กูรออ่ะเออกูเหมือนกับตัวพีมเองอ่ะเขาดูเป็นห่วงมากกว่าที่จะโกรธอ่ะด้วยด้วยนิสัยความเป็นพีมจากที่ที่เราดูในซีรีส์นะคนแบบมาดูมาสองสามสี่
อืม อืม
อี พี ก็คือเรารู้ว่าน้องอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบแคร์เพื่อน
อืม นี่ว่าภูมิก็น่าจะรู้นะว่าแบบเขาก็แบบ
เนาะ แคร์คนรอบตัว
ถามว่ามึงเป็นไรไหมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
เออก็คือเริ่มรับรู้ว่าเราสามารถโดนเขาโกรธได้จริงๆอ่ะ
อืม
คือยูไม่ได้เป็นใหญ่เสมอไป
ใช่ถูกต้อง
เออคือไม่ใช่ทุกคนจะต้องมาตามง้อภูมิอย่างเดียวอะไรแบบเนี้ย
ใช่ซีนซีนที่ทำกับข้าวที่คอนโดก็คือใช่มากไม่ใช่ว่าจะมาทำอะไรกับกูก็ได้นะเว้ย
เออ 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 อันนั้นคือเขาโกรธจริงๆอ่ะ
ใช
แล้วแบบ
่
คือแบบอ่ะ คือแบบพอเกือบจะลืมไปแล้วแต่มึงก็ยังมาทำแบบนี้กับกูอีกอะไรเงี้ย
อืม มึงก็ยังมาทำแบบนี้กับกูอีก
เออ มาแกล้งมาพูดจาที่ไม่ดีใส่อะไรแบบเนี้ย
ไม่ดีนะคะสุดท้ายเจ้าภูมิก็ต้องมาขอโทษขอโพยซึ่งทำถูกแล้ว
อืม ถูกต้องก็คือภูมิก็ สำนึกแหละเนาะ เหมือนกับอาจจะต้องได้รับการสะกิดสะเกาจากเพื่อนนิดนึงในการที่เขาจะ
อืม
กล้าที่จะเดินเข้ามาขอโทษเจ้าน้องพีม
อืม ถูกต้องนะคะ
ตรงๆอะไรเงี้ยซึ่งเนี่ยแหละมันคือสิ่งที่เขาเริ่มเรียนรู้นะสำหรับเตยเลยเตยคิดว่าเขาเริ่มเริ่มเรียนรู้แล้วว่าเออจริงๆแล้วอ่ะไม่ใช่แค่เขาจะเป็นฝ่ายถูกเสมอไปหรือว่าทุกคนจะต้องมาตามใจเขาตลอดไปคือมันไม่มีทางจะเป็นแบบนั้นได้อะไรเงี้ยเนาะการที่จะอยู่ร่วมกันได้ทุกคนมันก็จะต้องเป็นแบบนี้แหละ
อืม อืม ถูกต้อง ใช่ ใช่
คือแบบเออใช่ใจเขาใจเราใช่ก็เกิดการง้องอนนะคะทุกคนแล้วก็
ใจเขาใจเรานะคะทุกคน อืมแต่มีช็อตเขินหลายช็อตมากเลยนะ
น่ารักเอ
อีพี สาม อี พีสี่
อ
ก็มานั่งนึกดูแบบ เออ มันดูยิบดีอะน่ารัก
ใช่ คือ
เหมือนแบบเจ้าพีมก็จะแบบเหมือนไม่รู้อะไรเลย
เนาะ
แต่ก็น่ารักอะ
คือเขาอาจจะแบบไม่ได้คิดอะไรในฐานะแบบว่า
ใช่แต่ฉันเชื่อว่าภูมิอะคิดไปแล้ว
เออ
ไปแล้ว
อันเนี้ยคือไม่รู้ว่ามีเบื้องลึกเบื้องหลังความหลังเอยใดหรือเปล่า
แต่ สายแต่สายตามันหลอกกันไม่ได้ไง
ใช่ นี่ก็รู้สึกว่าเขาน่าจะดูมีความหลังต่อกัน
ใช่เนาะมีนัยยะอะไรบางอย่าง
ถ้าเราไม่ได้คิดมากเกินไปเออใช่
คิดไปเองนะ ฉันคือโมเมนต์ดาวหางฮัลเล่หลอกหลายรอบมาก อี พีสาม
เออ
อี พี สี่ เนี้ย
ใช่คือนั่นแหละพอพอเขาเริ่มรู้สึกว่าเขาต้องขอโทษคนคนนี้คนคนนี้ค่อนข้างจะแบบ
อืม จริงเขาเป็นคนจริงใจนะ
คือรู้แล้วว่า เออเขา
พีมอ่ะ
เขามีความสำคัญประมาณหนึ่งแล้วเพราะว่าเหมือนแบบเออยังไม่อยากให้แบบเราต้องแบบแยกกันอะไรเงี้ยคือแบบเอออย่าพึ่งอะไรนะที่เขาพูดอย่าพึ่งทำงานเสร็จได้ไหมอะไรแบบเนี้ยเออต้องทำยังไงถึงจะแบบหายโกรธอะไรเงี้ย
ใช่ อืม อืม เออ อย่าเพิ่งทำงานเสร็จได้ไหม เนี่ยเนี่ย เนี่ย คำพูดคำจา
เออ ใช่ก็ใน อี พี นี้ก็คือขอโทษกันไปถึงสามครั้งนะคะ
ถูกต้อง
แล้วแบบเออที่น้องพีพูดมันก็จริงคือแบบเอออย่าพูดบ่อยเดี๋ยวมันจะไม่ศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ยก็คือแบบ
อืม ถูกต้อง อย่าพูดพร่ำเพรื่อ
เอออย่าพูดไปเรื่อยก็คือแบบเออถ้าแบบยูรู้สึกจริงๆอ่ะเราก็รู้สึกว่าน้องพีมเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบยอมรับอ่ะเออก็คือเข้าใจได้อะไรอย่างงี้เนาะในตัวภูมิก็
อืม
อี พี นี้ก็เลยค่อนข้างจะมีโมเมนต์ที่น่ารักน่ารักเออแบบชวนเขินแบบ
เนาะยุบยิบ เฮ้ยแล้วตัวอย่าง อี พี หน้าก็ทำฉันใจสั่นอีกแล้ว
เธอ
เฮ้ย
ตัดเอาตั้งแต่ตอนตัดจบตะกี้เลยก่อน
จริง
มันยังไงล่ะพี่นิว
เนี่ย
ฮะ
โอ้ย เดี๋ยวไปที่คู่สองก่อนเนาะ
เออ
คู่สองก็นี่ว่าก็เขาก็ดูเริ่มที่จะแบบ เนาะ
ก็ขยับคืบหน้านะเรารู้สึกว่าถึงแม้เขาจะยังไม่ได้บอกว่า
เหมือนการ การกระทำมันแบบดูแลกันไปกันม่า
เออ ใช มันมีความแบบ
แอบ
แอบหวงเออ
ห่วง แล้วก็เป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ คือแบบมันก็ดูมีความอยู่แต่ว่าไอ้เจ้าตัวเต้ยเองเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้เคยเล่าว่าจริงๆแล้วเขาปลื้มเจ้าคิวมายังไง
ปลื้มแล้ว เออมีคิวเป็นน่าจะเป็นแรงบันดาลใจเลยแห่ละ
ใช
แล้วก็เป็นส่วนสำคัญในการตัดสินใจ
ที่เขาจะมาเรียน
ที่เขาจะไม่ไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
ในทางนี้เออน่าน่าจะมีผลในหลายๆเรื่องเช่น
อื
ไม่ไม่ได้เรียนทางหมอด้วยอ่าไม่ได้ไปเรียนต่อด้วยหรืออะไรเงี้ย
แล้วก็มาเข้ามาเข้ามหาลัยนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่ก็ดูเป็นสิ่งที่เขาน่าจะเพิ่งรู้ตัวจริงๆว่าเขาแบบเพิ่งชอบสิ่งสิ่งนี้อะไรนอกจากที่เขาไม่เคยรู้ว่าเขาชอบอะไรอะไรเงี้ย
อืม ใช่
เออก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่น่ารัก
แบบน่าเออน่ารักน่าติดตามนะ
ใช่ คือเขามี moment ของการแบบช่วยเหลือเกื้อกูลกันเสมอๆด้วยความเป็นแบบ
อืม ในฐานะที่รหัส
เออพี่รหัสน้องรหัสอะไรแบบเนี้ยอย่างแบบช่วยปั้นงานฉากแบบนั้นก็คือแบบว่าน่ารักมาก
อืม ซีน moment ก็หลายหลายซีนนะเออแล้วก็ที่ที่ผับเนี่ยมีห่วงนิดหน่อย
ปั้นดิน อ่าใช่แล้วก็มีการสอนสเก็ตบอร์ดเออ
เออสอนสเก็ตบอร์ดเอออันนี้น่ารักอันนี้น่ารัก
น่ารักมากน่ารักมากใช่
ต่อมาใช่กูต่อไปวันนี้ก็ดูคืบดูคืบหน้านะดู
คู่ต่อไปทุกคน คือด้วยความที่เจ้าแทนอ่ะมันเป็นคนพุ่งชนนะ
ใช่
สำหรับเราเรารู้สึกว่านางค่อนข้างจะ
ซื่อเขาเรียกว่าไงซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองคืออยากอยากจะทำอะไรอยากจะบอกความรู้สึกอะไรเขาก็คือแบบบอกออกไปเลย
ซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกตัวเองเนาะเออ ใช่ ใช่ ถูกคือรู้สึกอะไรคิดอะไรก็กล้าที่จะพูดอยากจีบก็คือบอกว่าเนี่ยจะจีบนะอะไรแบบเนี้ย
อืม แต่ก็ดูแบบพี่ฟังเขาก็ไม่ได้ปิดกั้นอะไรนะ
เออคือไม่ได้ปิดกั้นแต่เขาก็อาจคือด้วยความที่เรารู้สึกว่าเขาน่าจะเคยรู้จักกันมาก่อน
ใช่มาก่อน
จากอีพีก่อนอะไรแบบนี้เออไม่ได้เป็นพี่แบบไม่ได้เรียกพี่เรียกอะไรแบบนี้เนาะก็รู้สึกว่าเขาอาจจริงๆแล้วฟ้าอาจจะรู้ก็ได้ว่าไอ้เจ้าแทนเคยเป็นคนยังไงนิสัยเจ้าชู้อะไรแบบนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็แทนว่ากูกูมึงมึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อืม
ก็เลยอาจจะต้องรอดูสังเกตการณ์ไปก่อนใช่
อืมรอดูก่อน ใช่
อืมส่วนคู่สุดท้าย
ที่สายก็เริ่มเริ่มเริ่มมาแล้ว
เริ่มมีกลิ่นมากว่าเนี่ยแหละใช่ถ้าสมมติว่าไม่ได้ดูรูปหรืออะไรมาก่อนเราก็รู้สึกว่า
เริ่มมีกลิ่น เออ
อี พี นี้น่าจะรู้สึกได้นะว่าเขาดู
ใช่ใช่ อ่า
มีมีสายตาบางอย่างที่มันมากกว่าความเป็นเพื่อนทั้งสองคนแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นเพื่อนในกลุ่มแก๊งเดียวกันสนิทกันอะไรเงี้ยก็อาจจะยังไม่ได้มี
อืมฮึ อือฮึ อืม
ซีนที่จะได้แบบ
ถูกต้อง
เออบอกกันไปตรงๆหรืออะไรแบบนี้ก็แต่ว่ามันมีสายความสายตาของความเป็นห่วงเป็นใยอะไรอย่างเงี้ยไอ้เจ้าตัวปันเองก็
บอกกันไปเออฮะ
ออกแนวแบบเป็นน้องน้อยนิดนึงอ่ะคือแบบงงแงหรือว่าแบบเหนื่อยก็แบบรู้สึกว่าแบบเออต้องการใครสักคนอะไรอย่างเงี้ยไอ้เจ้าเชนก็เป็นที่พึ่งพิงเออให้ได้แบบดีมากอะไรแบบนี้เนาะซึ่งก็เริ่มเข้ามาแล้วนิดๆหน่อยๆ
อืม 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 ใช่รู้แล้วว่าแบบอีกคนนึงเรียนหมอคนนึงเรียนนิติอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออ ใช่ ใช่
เดี๋ยวเริ่มเดี๋ยว
ก็
อี พี ต่อต่อไปน่าจะแบบ
ใช่
มี moment ของคู่ที่สี่ให้เราดูมากขึ้น
เออ น่าจะค่อยๆมีเข้ามาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ดูจากตัวอย่างอีพีต่อไปนะ
ใช่ อี พี ต่อไปเขาไปลอยกระทงกันแล้วซีนที่เราเห็นนั้นมันคืออะไรอะงงมากนั่นแหละทุกคนเดี๋ยวไว้เราก็มาติดตามกันต่อนะคะทุกคนว่า
อยากดูละ จริง เดี๋ยวไปดูดีกว่า อย่าให้เราเหงานะ
อีพีต่อๆไปจะเป็นยังไง
ใช่อย่าให้เราเหงานะทุกคน
ใช่อี พี หนึ่งสองคือทุกคนแบบให้การตอบรับดีมาก
เออตอบดีมาก
ก็หวังว่าคนที่ดูไปแล้ว
จะดูอีก
ดูอีกมาวนดูอีก
นะคะ
ใช่อันไหนที่ อะไรนะระหว่างรอ อี พี ต่อๆไป
อืม
ก็หวังว่าทุกคนจะกลับมาดูกับเราอีกนะจ๊ะ
นะคะ เดี๋ยวจะพยายามรีบตามให้ทัน
ใช่ ฝากด้วยก็ต้องมีกระบวนการปลดนะทุกคน
<laughs> ฝากด้วยนะคะ
เดี๋ยวถ้าเกิดสมมุติว่าปลดปุ๊บทุกคนก็
ใช่ ได้ดูปั๊บทันทีไม่ห่วง
จะได้ดูทันทีเลยนะคะ จะมาตอนไหนก็
ติดตามรอกดกระดิ่งไว้
ติดตาม ฝากกด sub กดกระดิ่ง กดไลค์
Member กดหัวใจ
กดแชร์
Super Thanks
ทุกคนสะดวกอะไรฝากด้วยนะทุกคนต้องการ
ค่ะทุกคน กำลังใจอย่างเยอะแยะ
คนดู ด้วยเป็นจำนวนมากนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยที่ติดตามนะคะ
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ อี พี
โอเค
ห้าหก
ห้าหกจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่
จ้ะ
อี พี หน้าจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย